สวัสดีครับ AIS PLAY ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก BYD Sealion 6 ลีก 1 ฤดูกาล 2025-26 นะครับ วันนี้พามาที่สนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ชมเกมลีกสูงสุดของเมืองไทยเป็น matchday ที่ 4 ครับ Ayutthaya United จะเปิดบ้านพบกับ Chiang Rai United นะครับสำหรับทีมผู้บรรยายวันนี้ครับ มีคุณภูสิทธิ์แย้มไกรสอนนะครับและผมมนชัยสุขโขมาร่วมบรรยายเกมการแข่งขันในนัดนี้ครับ เกมเริ่มครับเป็นเจ้าถิ่นอยุธยาได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับอยู่ในชุดแดงบุกจากขวาไปซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับขณะที่เชียงรายอยู่ในชุดเขียวตัดกันดีเหลือเกินนะครับ เวกเตอร์คาโดโซโอ้โหโถมเข้าใส่ ตรงกลางนี่ทำงานได้ต่อเนื่องเลยเหมือนกันนะครับพัสกร ไคเก้เรเมสไคเก้ไปต่อแล้วซัดเลยครับโอ้โหบอลไปชนคานแล้วพยายามที่จะซ้ำอีกทีของอิสลามีโอ้โห 1-0 แต่ล้ำหน้าครับลูกนี้
โอ้โห เจ้าบ้านไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ โอ้โห ยิงอย่างสวยเลยครับของไคเก้เลเมส
ห้ามส่งสัญลักษณ์ขอดู VR จากผู้ตัดสิน
<laughs> ไม่ได้ครับ VR ไม่ได้
แต่แฟนบอลของอยุธยาขอดู VR แล้วโอ้ได้
แล้ว
โอ้โห
โอ้
1-0 ครับ
ย
ดูกันอีกทีครับ
บอลพลิกมาโดนดึงนี่เอาไม่อยู่นะครับโอ้โหแล้วระยะนี้นี่ซัด บอลสูงกำลังจะฮุกอยู่แล้วครับ พักอกกลับมาได้ครับ เราซัดเข้าไป เนี่ยบอลตรงกลางนี่โอ้โหเกือบฮุกนะครับเกือบจะเสียบใต้คานอยู่แล้วครับ แล้วก็ปาดมาได้เร็วครับปฏิกิริยาเร็วมากครับยาเชียอิสลามี
เลือกทุ่มไกลไปลุ้นเอาในกรอบหม่งตั้งแล้วหม่งลูกที่ข้ามคานออกไปโอ้ไม่ได้ครับเชียงราย
เดี๋ยวดูครับบอลเข้ามา มงเช็ดมาตรงนี้ครับอิเซิร์กอู้ยเท้าของภูมิชนกแกนกล้าครับ งัดเข้าหน้าครับโอ้โหอีกหนึ่งคนนี่พุ่งต่ำลงมาอีกหนึ่งคนนี้งัดเท้าสูงนะครับ ค้างตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ
เอาครับ โอ้จุดโทษครับ
ชนกแกนกล้าครับแล้วเป็นแดงโดยตรงด้วยนะครับ อาจารย์ สงกรานต์บุญมีเกียรตินะครับมาจากแบ็คขวาของเจ้าบ้านนะครับ
เอาครับคาร์ลอสซิลลี่ดวลกับวรุษเมฆมุสิกครับ แล้วซัดลูกนี้1-1ตีเสมอได้สำเร็จครับ Chiang Rai United
ตามตีเสมอได้ครับจากจุดโทษนะครับคาร์ลอสอิลรี่เสมอ 1-1 ครับนาที 15 และนี่คือประตูที่ 2 ของเจ้าตัวนะครับในฤดูกาลนี้นะครับดูครับคาร์ลอสอิลลี่วิ่งมาก้มหน้าก้มตาครับ พุ่งคนละทางกับบอลเลยครับ อภิรักษ์
อธิคุณ เล่นกับกราเบียลเอริเก้ ปิยพลเปิดขวาลูกนี้พุ่งไปเสาสองแล้วซัดข้ามคานออกไปครับโอ้โหได้จ่อเลยครับคาร์ลอสอิลลี่
ปิยพลครับเรื่องลูกเปิดนี่ถนัดอยู่แล้วครับแล้วโอ้โหข้ามมาหมดครับเหลือแค่จบให้ได้ครับสุดท้ายมันสูงไม่หน่อยครับคาร์ลอสอิลลี่
วรุษ เนี่ยครับส่วนยาวๆมาไม่แม่นเนี่ย อาจจะเป็นโจทย์ที่ต้องแก้เหมือนกันนะครับ ธนวัฒน์ บีก็หานะครับแต่ว่าอภิรักษ์เนี่ยถึงเปิดไม่แม่นเหมือนกันแล้วยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหเกือบหายโอ้เวโรจน์ป้าบุภาครับ
บอลออกบอลมาไม่ดีด้วยครับอภิรักษ์มงสกัดมาแล้วก็ ซัดตามน้ำเลยครับลูกนี้ดีที่ไม่เข้ากรอบนะครับถ้าเข้ากรอบนี่งานยากเลยครับ
เล่นสั้นๆกับ เฮเดโอบาติสตา ดูดูซิวา ปิยพลโดนตามโดยอิรฟานดึงหนีได้สวยครับแล้วเปิดโอ้ยิงเลยครับปิยพลพนิชกุล
คือหลอกมาได้หนึ่งคนครับหนีเข้ามาแล้วก็ซัดตรงนี้
ให้มามีพื้นที่เล่นครับดูดูซิวา ดึงบอลหนีแล้ว ขยับ โยกหาเหลี่ยมอยู่แล้วหยอดเข้าไปตรงนี้ให้กับกาเบรียลโอ้โหยิงไปติดเซฟวรุษเมฆมุสิกแล้วล้ำหน้าไปด้วยเลยครับดูดูซิวา คืนกลับมาแถว2ซัดขวาของอติคุณข้ามคานออกไป
บอลสูตรครับซ้อมมาแน่นอนครับแบบนี้ครับเตะมุมฝั่งซ้ายครับย้อนกลับมา วันนี้ย้อนมาไกลมากครับแนวรับเข้าไม่ทันครับวิ่งมาซัดเลยครับของอาติคุณแต่โห
เอาครับเกมสวน อิสลามี เดโกซานโตสครับให้ช่องนี้มาถึงไคเก้มีโอกาสได้เล่นเลยครับไคเก้เลเมส ไคเก้ดวลกับธวัชชัยอินประโคนพาบอลเข้ากรอบแล้วไคเก้เปิดตัดเข้ามาโอ้ไปเข้ามืออภิรักษ์เลยครับ ยังติดศีรษะเกมรับของ อยุธยาเจ้าถิ่นอยู่นะครับ สนุการหาพื้นที่สายลองกดลูกนี้บอลชนคานโอ้ชนคานแล้ว ตามซ้ำหน่อยครับไม่ทันเลยครับบอลยังไม่ออกเลยครับพัสกรเคี่ยวมา โอ้โหไม่ได้ครับเชียงราย ยิงมันมากครับ
เดี๋ยวดูจังหวะยิงก่อนครับของสนุการถิ่นจอมเลยครับหน้าหัวกระโหลกตรงกลางบอลชนแล้วมัน ตกลงพื้นแล้วบอลมันค่อนข้างเร็วครับจะตามซ้ำอีกทีก็ไม่ทันครับเดี๋ยวดูมุมนี้ข้ามไม่ข้ามครับ ไข่เก้ยิงชนคานซ้ำเข้าครับคราวนี้สนุการนะครับยิงชนคานแล้วต้องมาเช็คครับแล้วไม่ได้ครับ
บอลมาถึงมาโก้บารินีเปิดด้วยซ้ายไปลุ้นในกรอบแล้วมีพื้นที่เล่นตรงนี้โอ้แล้วสุดท้ายมา2-1ครับโอ้โหล้ำหน้าครับไม่ได้ เหมือนจะรู้ด้วยครับดูดูสิว่า ต้องเช็คเลยครับ
ดูจังหวะภาพช้าครับ
บอลทุ่มของปิยพลพนิชกุลครับทุ่มมายังติดอยู่ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับ Ayutthaya United เปิดบ้านเสมอกับ Chiang Rai United ไป 1-1 นะครับ เอาละครับช่วงเวลาของการถ่ายทอดสดหมดเวลาลงแล้วนะครับ คุณภูสิทธิ์แย้มไกรสอนและผมมนชัยสุขโขต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ